อ๋อไม่ได้อัดแล้วครับหัวหน้า
ครับ วันนี้มาผมมาขับวิกเตอร์ห้าร้อย HINO ครับพี่น้อง เอา
ล่วล่วงไปแล้ว
ล่วงไปแล้วครับ อุบัติเหตุเกิดได้ทุกที่ครับผม
ทำไงเนี่ยทีนี้
เอามือดันอื้อ บูเอามือดันไป อืมต้อง ตั้มลูกขึ้นได้บอลูกพี่ห้าบอย
ได้ได้
เกาะกลางลูกเลยผมว่าน่าจะได้ครับ หนึ่งสองป้าลูกพี่ตึงถอยครับถอย หรือผม เดี๋ยวผมช่วยอีกแรงเดี๋ยวผมช่วยอีกแรง เอาผมไปดันหัวหน้านกลง ได้ปะลูกพี่ได้ปะ
ได้ได้ได้ครับหัวหน้า
ทำแบบนี้ได้ไหมเออขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วลูกพี่ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว
ได้ได้
ขึ้นลูกพี่ขึ้นขึ้นตีละขึ้น <laughs> เดี๋ยวผมเดินหน้าให้ครับเดี๋ยวผมเดินหน้าให้ สวัสดีสวัสดีพี่น้อง เปิดคลิปแรกเราก็โตเขากันเลยครับโอ้ภาพมันได้ครับพี่น้อง ไอ้ม่วงล้อดำ
โอ้
ทำมันดีนะผมชอบดูดู พี่ดุนะน้องไหวเลยคุณแล้วอ้าว ใส่ไม่ได้ ใส่สายบ่ได้
พี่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 นุกไปไปก่อนเลยครับพี่ข้างบนนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมตามครับ
เลสโก้เลยครับ เอาหัวหน้านกไม่อยู่ไปไหน
โดดโดดโดดลงมา ที่รถล่วงนะครับ
ขึ้นแล้ว ผมไปก่อนไหมเสียบอย ไปก่อนนะ
ไปไปก่อนเลยครับคนครับผม
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับการรับชมขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดติดตามนะครับฝากไปด้วยนะครับ ไปส่งหินที่ยอดเขาครับผม เส้นทางอาจจะดูอันตรายครับแต่ไม่เป็นไรครับ ระดับปรมาจารย์ ทั้งนั้น สวัสดีลูกพี่ท็อปซ่าน้ำลูกพี่สวัสดีหัวหน้าท็อปมิสมโลงซิตี้ สงหินพี่น้องสงหินครับผม คือเก่าหันละครับ คันนั้นไฟใต้ท้องสีอะไรครับหัวหน้าบอยสีฟ้าปะ
คัน
คันเอ้ยไม่ใช่ดิคันหัวหน้าบอย
คันหัวหน้าผมสีเขียวครับหัวหน้า
สีเขียวเหมือนกันเหรอ
ใช่ใช่ครับหัวหน้า
อ๋อช่วงล่างดึงมาเลยใช่ไหมครับน่าจะดึงมาเลยเนาะ
แค่แค่เปลี่ยนสีกระบะเฉยๆเองครับหัวหน้า
ครับ
แล้วแล้วก็ปรับแต่งเรื่องการเข็นให้น้อยน้อยลงขึ้นครับหัวหน้า
เสริมเลสเข้าไป
ใช่ใช่ครับหัวหน้า
สวยเลย ดูแน่นดีครับสวยอยู่มันรถมันไม่มันไม่โล่งมันดูรกๆดี
<laughs> จริงมิตซูนี่เครื่องใหญ่เลยนะครับหัวหน้า
ไอ้ลงแล้วครับ
ใช่ใช่ครับขึ้นเขาสบายนะครับ
เอานั่นอกถอดลูก บืนบืนพี่บืนบืนบืน ไปครับ รถแรง แรงๆทั้งนั้นครับ ต่อไปก็จะเป็นยอดเขาครับผม จากหน้าผามาไปขึ้นยอดเขาต่อครับ เบรกไม่ค่อยอยากจะอยู่เท่าไหร่นะครับผม แซงไอ้หลง มาเลยกัน อ๋อลูกพี่น้องถอดลูกอีกแล้ว ลูกกดพิษแน่เลย ถอดลูกตลอดเลยลูกพี่นก น่าจะกดพิษสักอย่างอยู่แล้วผมว่า โอ้โหรถเบิร์ดผม
ไปแล้วไปแล้วครับ
โบเบิร์ดโบเบิร์ดโบเบิร์ด ไปได้ไปครับไปได้ไป หัวหน้านกแล้วครับหัวหน้า
วาย
หัวหน้านก
โอ้ยไปไม่ได้
ใครไปได้ไหม เอ้ยลูกพี่ไป แต่เสียงเบาหัวหน้าบอยได้เปลี่ยนเสียงขนาดไหม
เสียงคันไหนนะครับหัวหน้า
คันห้าร้อยสีฟ้าหัวหน้านะ
อ๋อผมไม่ไม่ได้เปลี่ยนครับแต่ผมไปตั้งตั้งเร่งครับหัวหน้า
แบบไหนนะ
ตั้งตั้งเร่งใน control C ครับ
รอบสูงนะครับ
ใช่ใช่ครับหัวหน้าเป็นรอบสูงครับ โอ้
ยังไหวครับผมจังหวะนี้คันนี้ก็ชิวๆอยู่พี่น้อง เรื่อยๆครับจังหวะนี้โอ้ยวัยรุ่นยอดดอยครับผม ควันขโมงโฉงเฉงกันเลยทีเดียว ผมลองปรับสเกลหนึ่งร้อยห้าสิบไปเลยมันอัดคลิปสวยดีผมไลท์ก็สวยอยู่ ภาพไม่ค่อยแตก
โอ้ครับผม ผมผมเล่มลอกสามพันห้าแล้ว
เพราะหน้าบอยได้ปรับ โอ บี เอส สีสดไง
สีสีสดครับหัวหน้า
สีสดใช่ไหมฟิลเตอร์นะ
ใช่ใช่ครับหัวหน้า
ครับ ตอนแรกผมก็ว่ายุทำไม stream ผมมันไม่ผมก็เลยไปดู YouTube เขาก็พาปรับ ปรับสีให้สดเลย แต่สดเกินก็แสบตามนะ ขอบคุณครับผมขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดติดตามนะครับฝากไปทาง YouTube ด้วยครับผมฝากติดตาม ช่อง YouTube ด้วยนะครับแล้วก็ช่องใต้ description ผมเนี่ยมีช่องหัวหน้าบอยแล้วก็หัวหน้าปื้มครับ ฝากติดตามด้วย เดี๋ยวผมไปก่อนครับ เดี๋ยวผมลงไปช่วย
<laughs> ผมก็ขึ้นไม่ไหวตะกี้ถอยลงไปสุดเลย
มันมีตรงโค้งหนึ่งนะที่มันแบบชันชันเลยนะ
อ๋อครับผม
ตรงนี้ละมั้งพี่น้องเออตรงนี้แหละ ที่มันจะเป็นเนินชันๆแล้วทางมันเฉียงลงมันลาดลาดเอียง
อู้หัวหัวขย่มนะครับขึ้น
ลงเหรอ
ใช่ใช่ครับหัวหน้า
โอ้โห ลง เครื่องหลุดออกไล่ออกลงบอกจะหลุดไปแล้วเครื่อง
<laughs>
<laughs> รถผมยังวิ่งอยู่ห้าเลยครับ
โอ้ หัวหน้าลงมาหรือว่ายังไงนะครับ
ขึ้นครับ จะสุดแล้วครับ
อ๋อขึ้นอยู่ใช่ไหมครับ
สุดแล้วจะสุดแล้ว
อ๋อครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมลงไปช่วยพี่นุกครับ
เดี๋ยวผมเทเสร็จเดี๋ยวผมเกี่ยวลงไป ขึ้นมาคนเดียวก่อนครับเดี๋ยวไปช่วยเพื่อน ขาลงไปช่วยเพื่อน ขอบคุณครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ โอ้รถนี่ลำบากเลยวิ่งอยู่สามแล้วครับเฮ้อ ล้อนี่ฟรีเลยครับหมุนลอยลอยลอยเลยไปลูกพี่ขึ้นไปแล้ว ดูดูดูฟังเสียงครับท่านผู้ชม
ผมเหยียบสุดตีน
สุดครับสุด
ปีเดียวฟึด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 เลย
มันมีโค้งก่อนขึ้นสุดยอดเนี่ย
อ่าใช่ใช่ครับหัวหน้าจะหนักหนักหน่อยนะครับ
รถแทบไม่วิ่งเลย ใช่ครับ
โอ้โหอ๋อแต่หัวหน้าขึ้นขึ้นสุดแล้วนะครับ
ขอฟังเสียงหอนใหม่ครับโอ้เสียงหอนที่นี่เลยพี่กอบกระเดื่องแตก
โอ้โห
เสียงหอนไม่ค่อยมีครับรถคันนี้
โอ้โห
มีแต่เสียงลมเนาะเอาจอดแล้วลูกพี่จอดแล้วโอ้โหวิ่งวิ่งมาดีๆหยุดหยุดวิ่งเฉยเลยแล้วทำไงเนี่ย
พี่พี่นุ๊กเทได้แต่ใส่ผมเลยนะครับเห็นตะกี้นี้
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม
เออใส่ใส่ผมนี่เหรอ
เทใส่เหรอ
ใช่ใช่ครับเพื่อนอะ
เทใส่กระบะเพื่อนได้เลย
ได้ได้ครับ
ถ้ามันตกนะครับเนาะมันเป็นทอยทอยให้กันเลย
ครับ
ทอยซ้ายทอยหินเลยเอ้ารถผมมาจอดในหนังบานี่พี่น้องเสียงรถไม่เทเลยครับเสียงรถมันเบาครับคันนี้รถดันงามอยู่ผมว่าแต่เสียงรถเบาไปหน่อยโอ้โหลูกพี่เฮ็ดจังไดล่ะบัด
โอ้ขึ้นตัวขึ้นได้ขึ้นได้
เฮ้ ยลูกพี่ลูกพี่โอ้ตกเขาแล้วลูกพี่โอ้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 รถผมเป็นไรวะมาเจอตรงนี้มันเอ้าลูกพี่ตกไปแล้วโอ้ยเกือบตกได้ไหม โอ้โหหรือพี่ผม
<laughs> อ๋อหัวหน้าตกเขาแล้วเหรอครับ
ยังยังยังครับช่วยตัวเองได้อยู่
โอ้ครับผม
เกือบไปแล้วครับเกือบไปแล้วโอ้ ที่เดิมเลยเกียร์มันไม่เดินครับตรงเนี้ยผมงงเลย รอบแรกก็เกียร์ไม่เดินมารอบนี้ก็เกียร์ไม่เดินต้องดับเครื่องแล้วก็สตาร์ทใหม่มันไหลที่ระบาดนี้
โอ้ครับผม
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวถ้าวิดวิดบอลล่ะ แต่ถ้าวิดนี่ไปได้เออน่าจะไปได้ครับจังหวะน่าจะไปได้แล้ว โอ้ยบางหันรถนาบิวก็คือกันเลย มันมาตายเกียร์ตรงเนี้ย มันบักบ่รถผมพี่น้อง วัดที่ลูพีเทเทจำได้บ่จำได้ได้ลูพีเทว่ามันจำได้อยู่นะ โอ้ยเดินงานรอเลยครับจังหวะนี้ ขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้วโอ้ ได้ภาพกีฬามันๆเลยว่าหันนี่นะ
<laughs>
เสียงรถเบา เข็มเข็นทำทางเลยครับเข็ด เสารับสัญญาณครับทึ่งยอดเขาพูดละมีสิฮอดละ
โอ้ยไหวขึ้นไหวไหมนะพี่ อ๋อไหวแล้ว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 
ลากยาวเกียน
เอ้า ไหวไหวไหว
อ้าว
โอ้ครับผม
สาม เอ็ม สาม เอ็ม ยังจอดอยู่ตรงไหนด้วย
โอ้สามหกสามหกหมดสามหกหมด โอ้ต่อเกียร์ครับหยุดต่อเกียร์ครับ โอ้
ถึงที่หมายครับทุกท่าน
โอ้น่าดูครับน่าดู มิซูก็สามหกครับใครจะอยู่ใครจะไปครับโอ้มิซูไม่ไปครับ
<laughs>
มิซูได้ครับมิซูเริ่มได้ครับมิซูได้แล้วมิซูสามหกหมดสามหกหมดไปแล้วครับ
ครับครับดีๆครับอ๋อได้ได้ครับผม
มิซูได้อยู่ครับ มิซูอุ้ย อุ้ยสามสามหกโชว์โหดครับโอ้โห สามหกไปแล้วสามหกไปแล้วมิซู ไม่ไป
เดินหน้ามา
หมดหมดเลยโอ้โห วิส สามหกยังรอเลยครับเมื่อกี้นี้
มีแต่เสียงเบรกครับ ขึ้นกันเรียงเคียงข้างกันมาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับแต่ผมจะตกเขาแล้วนะครับ
อ่าอย่าเพิ่งตกสิครับ แมคโครแต่ลมหน่อยแมคโครขนาดแต่ลมบ่มีเลยครับ เปิง
เรียบร้อยตกเขาแล้วผม
เปิง เปิง เปิงเปิงแกลกแล้วเสียงฝาท้ายก็มาด้วยบางหันนะ
น่าจะตีฝาท้ายได้นะครับ
เนาะน่าจะมีเสียงดังเป้าอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่ครับ
เฮ้เลยนะครับตีทั้งวันเลยนะผม
<laughs>